เอาละครับก็กลับมาต่อกันใน EP ที่ 59 นะครับเกม Legend of Mana เช่นเดิมนะครับก็เดี๋ยวใน EP นี้เราไปทำภารกิจเดี๋ยวผมขอดูโพยแป๊บนึงนะครับโอเคเป็นยังอยู่ในเรื่องของนิโคโรนะครับก็เกี่ยวอยู่นิดหน่อยนะครับตรงนี้เนี่ยผมขอแก้ข้อมูลสักนิดนึงหลังจากที่ใน EP ที่แล้วเนี่ยผมได้บอกไปว่าถ้าสมมติว่าเกิดจบ EP จบเรื่องใน quest EP ที่แล้วเนี่ย แล้วเรา ไปทำภารกิจต่อเลยนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะเข้าใจผิดนิดนึง ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าในภารกิจนี้เนี่ยถ้าเรามีนิโคโรมาเป็นเพื่อนหรือร่วมปาร์ตี้เนี่ยจะไม่สามารถเริ่มภารกิจนี้ได้นะครับ ภารกิจนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับนิโคโรแหละแต่ว่า เราจะไม่ควรเอานิโคโรมาเข้าปาร์ตี้ครับไม่งั้นมันจะไม่ trigger เหตุการณ์ที่จะสามารถทำภารกิจหรือรับภารกิจได้นะครับ เราจะเริ่ม quest นี้ที่เมือง GO เหมือนเดิมนะครับ เป็นสถาบันสอนเวทมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปยังส่วนด้านในนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตกเป็นของนิโคโรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปทางด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ที่มันจะเป็นด้านนอกร้านน้ำร้านอะไรประมาณนี้แหละ โอเค ก็คนที่เราจะต้องไปคุยครับนิโคโรอยู่นี่นะครับ ก็ตรงนี้สมมติว่าถ้าใครคุยกับนิโคโรก่อนที่จะรับ quest หรือ trigger เหตุการณ์เนี่ย นิโคโรจะเข้ามาสู่ปาร์ตี้ของเราครับ คือเขาจะถามว่า ช่วยร่วมทางกับเขาได้ไหมหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เราจะไม่คุยกับนิโคโลนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะร่วมทางกับเรา ให้เรามาคุยกับบาร์เทนเดอร์คนนี้ครับ เขาก็จะบอกว่า ว่าไงพวก นายรู้ไหมว่าถังหมักเนี่ยน่าจะเป็นถังหมักเหล้านะครับบาเรลเนี่ย ถังหมักเหล้าเนี่ยเป็นจิตวิญญาณของบาร์เทนเดอร์ของทุกคนเลย โอเค คือบาเรลเนี่ยมันคือถังลังนะครับ บาร์เทนเดอร์ผมก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับถังหมักเหล้ามากกว่านะครับ ฮ่า ฉันว่านายต้องลองเป็นบาร์เทนเดอร์ดูถึงจะเข้าใจอะนะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่ทำภารกิจครับ แต่ว่าเราจะแค่มา trigger เหตุการณ์เฉยๆนะครับ ต้องบอกว่าภารกิจหลังๆเนี่ย คือเราจะต้องเรียกว่ามีเหตุการณ์ trigger หลายๆเหตุการณ์นะครับ ถึงจะสามารถ เข้ารับภารกิจได้นั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับประมาณว่าเหมือนตัวเกมเนี่ยทางผู้พัฒนาเกมหรือคนสร้างเกมเขาอาจจะดีไซน์ว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องคุยกันหลาย ๆ ที่ครับ ถึงจะสามารถ trigger บาง quest บางภารกิจได้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับต่อไปครับเราไปที่กาโต้ครับปั๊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 บ โอเค ก็ตรงนี้นะครับเราเนี่ยจะไปยังส่วนที่เป็นถ้ำนะครับของเมืองกาโต้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเข้าไปส่วนด้านหน้าก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอเน้นเป็นทางลับนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าเกิดใครเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ มีการสำรวจในถ้ำใน dungeon ถ้ำต่างๆเนี่ยก็อาจจะง่ายเลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าสมมุติจริงๆรูปแบบตามปกติเนี่ยให้เราเลือกตัวแรกนะครับ คือให้เราเข้า dungeon ที่เป็นถ้ำครับ แต่ว่าผมจะใช้สูตรเลยนะครับ ให้เลือกไปที่น้ำตกแทนครับ เราก็หลังจากนั้นเดินกลับมาครับ แล้วก็เลือกเป็นถ้ำนะครับ เมื่อเลือกถ้ำในรอบนี้นะครับ มันจะเข้าทางด้านหลังนะครับจะไม่ได้เข้าทางด้านหน้า ซึ่งมันจะเป็นทางลัดแหละง่ายๆแล้วกัน หลังจากนั้นเดินมาทางขวาเรื่อยๆครับเจอศัตรูขวางทางน่าจะ2รอบถ้าผมจำไม่ผิดปั๊บโอเค ถ้าสมมติว่าเรามาทางปกติเนี่ยจะออกมาทางถ้าผมจำไม่ผิดคือทางนี้นะครับซึ่งอาจจะเป็นทางที่เราออกมาหลังจากที่เราไปผจญภัยกับ dungeon เรียบร้อยแล้วถ้าเข้าด้านหน้านะครับจะออกมาทางนี้ซึ่งมันคือต้องบอกว่าพื้นที่สุดท้ายเลยนะครับที่เราจะเข้าไป trigger ตัว quest ภารกิจรอบนี้นะครับ โอเคเมื่อเดินผ่านมาครับจะมีถ้ำอีกหนึ่งถ้ำที่เราสามารถเข้าได้นะครับตรงนี้ไปไม่ได้แล้วนะครับให้เราเข้าไปด้านในซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ได้มีการสำรวจเนี่ยอาจจะเข้ามาในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาในนี้ครับเราคุยกับแม่ชีหรือนักบวชนะครับตรงนี้เลยครับเขาบอกว่า มีกระต่ายแปลกๆเนี่ยเข้ามาในนี้เราก็เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเราเนี่ยไปกินจนหมดเลย ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันแปลว่ายาหรือว่าน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างหรือเป็นน้ำมนต์นะครับก็ตรงนี้ขอแปลเป็นแบบเรียกว่าหลวมๆไปก่อนละกันนะครับว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาบอกว่าหากไม่มีน้ำศักดิ์สิทธิ์พวกนี้แล้วก็เราจะไม่สามารถประกอบพิธีส่วนใหญ่ได้ ในวัดของเราเลยนะ โอเคแล้วก็ trigger เหตุการณ์นะครับเป็น quest ภารกิจเรียบร้อยนะครับน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือน้ำอมฤตศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ หลังจากที่ trigger เรียบร้อยแล้วเราเก็บของครับปั๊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 บ เรียบร้อยครับแล้วก็หลังจากนั้นออกไปด้านนอกเลยนะครับไม่มีอะไรละตอนนี้เรา ไปทำการตามหาแล้วก็กระต่ายที่ว่านี้ก็คือนิโคโรนั่นเองครับก็ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าเมื่อเราเอานิโคโรมาเนี่ยเหตุการณ์นี้น่าจะไม่เกิดนะครับแต่สรุปว่าเราเอานิโคโรมาเนี่ย มันไม่เกิดจริงครับคือไม่สามารถรับ quest ภารกิจได้เลยนะครับโอเคมาคุยกับนิโคโรครับตรงนี้เขาบอกว่า โอ้ ฉันรู้สึกหนักหัวจังเลยเหมือนจะง่วงนอนอ่ะ อ๋อนายกำลังมองอะไรอยู่งั้นเหรอก็จากบทสนทนานี้ครับทำให้ผม เรียกว่าปฏิปต่อเรื่องนะครับไอ้น้ำอมฤตศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ยมันน่าจะเป็นเหล้านะครับหรือว่าพวกไวน์อะไรต่างๆที่มันถูกหมักดองอยู่ในถังนะครับ พูดถึงข้อมูลรวมไปถึงบาร์เทนเดอร์ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับโอเค แล้วก็ ยังอยู่ใน cutscene อยู่ครับอ๋อนั่นมัน monster กำลังจะเข้ามาทำร้ายฉันแล้ว โอ้ยหนักหัวจังเลย ฉันจะต้องป้องกันตัวเองหรือไม่ก็ ยอมให้มันจับตัวฉันไป เรียบร้อยครับมารอบนี้เราจะได้สู้กับนิโคโรนะครับต้องบอกว่านิโคโรจริงๆเก่งมากนะครับคือผิวมากเลย ปึ๊บโอเคผมจะไม่ยอมเปิดโอกาสให้มันใช้ท่าไม่เอ้ยโดนต่อยโดนต่อยผมจะไม่ยอมเปิดการใช้ให้มันใช้ท่าไม่ตายครับเพราะแรงมากแรงมากนะครับต้องระวังให้ดีโอเคหลังจากที่สู้จบนะครับก็เรียบร้อยครับสรุปว่านะครับเหตุการณ์นี้นะครับที่น้ำอมฤตศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ยที่หายไปนะครับสรุปว่านิโคโลเอาไปซดหมดนั่นเองนะครับก็คือพวกเหล้าพวกไวน์อะไรพวกนี้แหละ แล้วนิโคโลก็เลยเมานั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เราน่าจะส่งเขากลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วแหละประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นครับออกเส้นทางเดิมเลยนะครับเพราะว่าสถานที่ต่อไปหรือภารกิจต่อไปเนี่ยคือเราจะออกจากที่นี่เลยก็เดี๋ยวผมออกทางเดิมเลยแล้วกันเป็นทางด้านซ้ายนะครับก็จะออกทางด้านนี้หลังจากนั้นเราเดินกลับมาครับแล้วก็เลือกไปที่ข้อ2ครับเพื่อที่จะกลับไปที่แผนที่ทางด้านหน้านะครับแล้วก็หลังจากนั้นเดินออกเลย เมื่อเราเดินออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่ต่อไปนะครับกลับไปที่ GO เหมือนเดิมนะครับ GO โอเคเพราะว่าเหมือน ที่เราจะ trigger เหตุการณ์นี้ได้เนี่ยเราต้องไปคุยกับบาร์เทนเดอร์ที่เมือง GO ก่อนแล้วก็หลังจากรู้เหตุการณ์ว่าตัวน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้มันหายไปนะครับเราก็กลับไปคุยกับบาร์เทนเดอร์คนเดิมเลยนะครับที่อยู่ที่เมือง GO ครับว่าตอนนี้เรารู้ข่าวแล้วว่าน้ำเนี่ยมันหายไปนะครับเอาจะว่าน้ำมันก็ไม่ใช่อะผมว่า เหล้ามันหายไปแล้วเอาง่ายๆแล้วกัน โอเคเป็นไงล่ะนายอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมน่าจะหายเมาแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคก็ตอนนี้เขาบอกว่าที่ปรึกษาของฉันนะครับทำงานอยู่ในเมืองลูมิน่าเขาสอนให้ฉันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ฉันเข้าสู่จิตวิญญาณแห่งบาเรล ได้ก็เพราะว่าเขานั่นแหละต้องขอบคุณเขาจริงๆจิตวิญญาณแห่งบาเรลผม ไม่แน่ใจว่ามันคือ จิตวิญญาณแห่งนักดื่มหรือเปล่าไม่ใช่บาร์เทนเดอร์มันต้องเป็นนักชงใช่ไหมครับ โอเคขอทับศัพท์ไปก่อนแล้วกันนะครับจิตวิญญาณแห่งบาเรลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับเมื่อกี้เราได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วว่า มีที่ปรึกษาหรือคนสั่งสอนหรือคนที่ให้ข้อมูลนะครับคล้ายๆกับเป็นอาจารย์เนี่ยอยู่ที่เมืองรูมิน่าครับเพราะฉะนั้นเราไปที่เมืองรูมิน่าเลยนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับถ้าจะจำกันได้เราจะเจอกับบาร์เทนเดอร์อีกหนึ่งคนที่เป็นคนละสีกันนะครับเป็นคนละคนกับที่อยู่ที่ GO นะครับก็ตรงนี้อยู่ทางฝั่งซ้ายครับเราเคยเข้ามาคุยกับเขารอบหนึ่งแล้วโอเคอยู่ด้านบนครับ ปั๊บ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 เป็นผมไม่แน่ใจว่าหน้าเขาเนี่ยน่าจะเป็นจิ๊กซอว์นะครับเขาบอกว่าฉันสามารถเล่าเรื่องที่น่าสนใจให้ฟังได้นะอยากฟังหรือเปล่าล่ะ โอเคแน่นอนครับอยากฟังครับ ที่นี่คือเมืองรูมิน่าพวกเราผลิตน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเพื่อดับกระหายให้กับชาวเมือง น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ถูกสร้างขึ้นภายในถังหมัก และปริมาณของของเหลวเนี่ยค่อยๆลดลงเมื่อเวลาผ่านไป พวกเราเชื่อว่าจิตวิญญาณของพวกเราเนี่ยไม่สามารถรอได้นานถึงขนาดนั้นหรือว่าไม่สามารถรอจนมันสำเร็จได้พวกเราก็เลยค่อยๆจิบมันทีละเล็กทีละน้อย ผมว่าตรงนี้ถ้าเป็นภาษาบ้านเราน่าจะประมาณว่าทีละกรึบทีละกรึบนะครับหรือว่าทีละเป๊กอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับคือกินทีละน้อยๆครับ เผื่อมันจะเมานะครับ ตรงนี้แล้วก็อ๋อโอเคแล้วก็นั่นก็เลยเป็นที่มาของชื่อโรงเตี๊ยมแห่งนี้ว่าจิตวิญญาณแห่งสิ่งร้ายๆไม่ใช่ครับอันนี้เนี่ยมันน่าจะแปลไปในทางดีมากกว่าจิตวิญญาณแห่งความซุกซนละกันนะครับ ตัวนี้มันแปลว่าพวกซุกซนร้ายเกเรหรือว่าชอบแกล้งอะไรประมาณนี้ พวกเราสนับสนุนจิตวิญญาณที่ไม่อคติกับสิ่งนี้นายรู้ไหมว่าทำไม ก็ มีตัวเลือก2ตัวครับระหว่างรู้ครับกับไม่มีเบาะแสคือไม่รู้เลยนะครับก็น่าจะตอบรู้ไปครับ นายจะต้องมีจิตวิญญาณแห่งการหมักเสียก่อนหรือว่าจิตวิญญาณแห่งถังหมักนะครับหรือจิตวิญญาณแห่งบาเรลเนี่ยซะก่อน แล้วก็เราได้รับเป็นถังนะครับในจิตวิญญาณเดี๋ยวก่อนนะมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรออ๋อแปลว่ามันให้เราเป็นนักดื่มนั่นเองโอเคผมพอจะเดาออกแล้วไอ้คำว่าจิตวิญญาณแห่งบาเรลเนี่ยน่าจะหมายถึงพวกขี้เหล้าแน่เลยครับ เอาละตอนนี้นายเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาแค่นี้เลยครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เราเนี่ยกลายเป็นนักดื่มหรือผู้มีจิตวิญญาณแห่งบาเรลเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นออกจากที่นี่ครับแต่ว่าปัญหาของเรายังไม่จบนะครับปัญหาของเราคือตัว เหล้าหรือถังหมักเหล้าเนี่ยหายไปนั่นเองครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามีจิตวิญญาณแห่งนักดื่มได้จิตวิญญาณแห่งนักดื่มมาแล้วนะครับ จุดหมายต่อไปนะครับให้เราไปที่ทะเลทรายครับดูมานะครับปั๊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 บเรามาทำไมที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยกันนะครับตรงนี้จะเป็นสถานที่สุดท้ายแล้วที่เราจะมาครับเราจะไปตามการตามหานะครับน้ำอมฤตศักดิ์สิทธิ์กัน แหมพูดถึงน้ำอมฤตศักดิ์สิทธิ์แล้วรู้สึกว่า สำหรับเด็กยุค 90 นะครับอาจจะเคยได้ยินน้ำวิสุทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่ดังมากเลยในยุคเด็ก 90 สำหรับคนที่เคยดูหรือว่าเป็นแฟนหนังหรือเขาเรียกว่านะนิยายมังกรหยกนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับว่า น้ำวิสุทธิ์คืออะไรครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน้ำวิสุทธิ์จริงๆแล้วเนี่ยมันแปลว่าน้ำตาหรือน้ำเย็นๆใสๆเลยประมาณนี้มากกว่านะครับโอเคแต่ว่ามันถูกเอาไปใช้ผิดความหมายแหละใครอยากรู้ลองไป search ดูนะครับน้ำวิสุทธิ์นะครับโอเคเมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะถ้ายังจำกันได้ใน quest ภารกิจก่อนหน้านี้ที่เรามาใน quest ตามหา เรียกว่าช่วยครูกฐินดีกว่า ซึ่งมันจะเป็นทางเดียวกันเลยนะครับก็ให้เราไปทางเก่าเลยแต่ว่ารอบนี้จะไม่มีเด็กนักเรียนละให้เราเดินมาตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาขวาบนสุดตรงนี้นะครับ จะเจอโอเคเจอน้ำพุไม่ใช่น้ำตกที่เป็นทรายนะครับเดินขึ้นไปเลย แล้วก็ตรงนี้เจอศัตรูอีกหนึ่งรอบนะครับโอเคไม่ยากเท่าไหร่ ปึ๊บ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 ปั๊บเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้นะครับเมื่อผ่าน การต่อสู้รอบนี้แล้วตรงนี้สำคัญนะครับมันจะมีทางที่เราสามารถไปได้แต่ว่าเรามองไม่เห็นครับคืออยู่ตรงนี้นะครับให้สังเกตเสาหินต้นนี้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปเลย ปึ๊บตรงนี้ครับซึ่งถ้าไม่สังเกตหรือถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าตรงนี้มันมีทาง เดี๋ยวก่อนนะ ไอ บาเรลในจิตวิญญาณของเราเนี่ย มันคือถังจริงๆเหรอเนี่ย มันคือถังที่เด้งออกมาจากตัวเรานะครับโอเคก็กลับมาที่ถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับนายเนี่ยเอาน้ำกลับมาจากโอเอซิสได้สำเร็จแล้ว โลกได้รับการช่วยเหลือแล้ว บางทีนี่มันอาจจะไกลเกินไปสักหน่อยแต่ว่ายังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะ โอเคเรียบร้อยครับแหม่ก็แค่ไปเอาน้ำจากโอเอซิสแค่นี้เอง ไม่ยากเท่าไหร่ครับแต่ว่าอาจจะยากสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้บทสรุปครับผมบอกได้เลยครับว่าเอาแค่ตั้งแต่รับ quest อันนี้เนี่ยคือยากมากๆนะครับเพราะว่ามันต้องเดินไปหลายที่ต้องไปคุยหลายที่ด้วย แล้วก็กลับบ้านครับเหมือนเดิมเลย กลับบ้านมารอบนี้ โอเคก็คุยกับน้องกระบองเพชรครับปั๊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 บโอ้ยโอเค ฟึบโอเคหลบผ่านนะครับอย่างพริ้วอย่างพริ้ว แล้วก็มา ปั๊บ ฉันน่ะอยากจะชิมมันจังเลยเดี๋ยวก่อนนะนายเป็นเด็กเป็นเล็กจะมาชิมของมึนเมาไม่ได้นะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเคมาอ่านไดอารี่กันดีกว่าครับ ภารกิจนี้มันชื่ออะไรวะ น้ำอมฤตศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับไม่แน่ใจว่า มันชื่อมันไม่น่าใช่ water อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นี่โอเคก็เป็นภารกิจที่42ครับเขาบอกว่าถังที่อยู่ในจิตวิญญาณของเจ้านายของฉันเนี่ยได้ระเบิดออกมาที่ทะเลทราย ทะเลทราย บ้านแห่งจิตวิญญาณของฉันทะเลทรายแห่งนี้นั่นแหละ มันทั้งร้อนแสงแดดที่แผดเผาแล้วก็แห้งแล้งอากาศก็แห้งแล้งด้วยฉันอยากไปที่นั่นจังเลยใช่จริงๆด้วยมันคือกระบองเพชรมันคือกระบองเพชรนะครับเพราะฉะนั้น ก็โอเคก็เข้าใจได้ครับว่าอยากจะไปหรือว่าอยากจะกลับบ้านที่ทะเลทรายนั่นเองนะครับก็สำหรับใน EP นี้นะครับตัดจบไปตรงนี้ก่อนแล้วก็ น่าจะเหลืออีกไม่เยอะแล้วใช่ไหมน่าจะใช่นะครับน่าจะเหลืออยู่ไม่ถึง10ตอนแล้วก็ยังไงทนทนดูเอาหน่อยนะครับผมก็จะพยายามทำให้จบนะครับคือจบแน่ๆแหละแต่ว่าจะพยายามทำให้เร็วที่สุดก็แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ